สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวน้อยสิมานำเสนอวิถีชีวิต ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะครับ เช้ามาแลงมา กะ มาหาเลาะทงล่ะครับ เลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ สำหรับมื้อนี้บ่าวน้อยสิมาหาเลาะเบิ่ง ปลาข่อนครับ ว่า มันเริ่มมีปลาข่อนหรือยัง ช่วงนี้ ข้าวก็แก่แล้วครับ เพิ่แป๊บเดียวสองมื้อสามมื้อแก่เบิดแล้วครับ ก็พอดีกันกับน้ำเนาะครับเนาะ ปีนี้พอดีคัก ข้าวแก่พอดีน้ำก็กำลังสิบกครับบ่ได้เปล่งน้ำ มื้อนี้ออกมาเลาะทง มาเบิ่งปลาข่อนเบิ่งหนูครับ เห็นเนาะครับวิถีชีวิตลูกชาวไร่ชาวนา นะครับปลาก็เริ่มขอนแล้ว น้ำขุ่นอีเล่อยู่ครับพี่น้อง คาดว่าน่าจะมีปลาอยู่ดอก แต่น้ำมันยังกระจายน้ำยังหลายอยู่ครับบ่เห็นตัวปลา คาดว่ามื้ออื่นก็สิพอดี ข้าวก็แป๊บเดียวครับ ใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว น้ำก็ยังบ่ทันบกปานใดครับ ซ่าเลาะเบิ่งมานี่มีอยู่สองไร่ล่ะครับพี่น้อง มีอยู่ไร่นั่น ไร่หนึ่งกับไร่นี่ไร่หนึ่งล่ะครับกำลังบก น้ำกำลังขอน กำลังพอดีเลยครับพอดีหาตุ่มมาใส่กบ สิได้หาตุ่มมาใส่กบแล้วนี่พอดีกบลงมากินปลา ไร่นี่พอดีครับ ขอนแน่แล้ว ได้ยินเสียงปลาดิ้นต้อมแต้มต้อมแต้มอยู่ หนูก็มีเด้ครับพี่น้อง บ่าวน้อยมาเลาะเบิ่ง ย่างผ่านมาวังหัน พอฮอดคลองหนู บ่าวน้อยสิพาไปเบิ่ง คลองมันก่อนนะครับ สิได้หาบ่วงมาใส่ ห้อยกัดเข่ามุนเบิดแล้วครับพุ่นนะ บ่เห็นปานใดเนาะครับเนาะ มันอยู่ไกล <laughs> พามาเบิ่งปลาข่อน พามาเบิ่งหนู ว่ามันโตมันได้หนูบัดทีนี้เห็นแต่คว้างมันพี่น้อง <laughs> เบิ่งคว้างมันไปซะก่อนเนาะเดี๋ยวบ่าวน้อยสิมาใส่บ่วง ใส่บ่วงค่อยสิเอาโตมันมาให้เบิ่งพูดน่ะพี่น้องหนูกัดเข่าโอ้ยมนเอเหล่เบิดเลยสิได้หาบ่วงมาใส่หนูแหละจักหน้อยนี่ก็กินขัวหนูพอดีโอ้เลาะมามาหันนกเจ้าก็หลายนะครับ พี่น้อง นกเจ้ามากินปลาข่อนนี่แหละครับ วิถีชีวิตลูกชาวไร่ชาวนาเนาะครับ หาอยู่หากินตามฤดูกาลฮอดยามปลากินปลาฮอดยามหนูกินหนูจักหน่อยนี่ก็แห้งแล้งไงกินกินแหละครับ ตอนนี้เนี่ยเบิ่งอุดมสมบูรณ์บ่อึดแนวอยู่แนวกินนะครับบ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ทั้งครีเอเตอร์นำกันและก็พลังเงียบนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งซื่อๆล่ะครับ ที่คอยเบิ่งคลิปบ่าวน้อยให้เป็นกำลังใจบ่าวน้อยบ่าวน้อยก็สิหาแนวดีๆ แนวม่วนๆมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้เบิ่งคลายเครียด วิถีชีวิตการอยู่การใช้ชีวิตทางบ้านเฮาเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ